หยอดกระจกที่แตกที่ร้าวนะครับ กระจกโทรศัพท์มือถือของผมมันร้าว ผมเลยหยอดลงไป หยอดลงไปอ่าหยอดตามที่เขาโฆษณา อืดอืดหยอดลงไป หยอดลงไป เอาริมๆนี้ก่อนเพราะริมๆนี้มันรู้สึกจะ เนี่ยมันร้าวร้าวร้าวเนี่ย อ่า เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วปิดนะครับเอาฟิล์มมาปิดนะครับ ฟิล์มปิดแล้วก็ทิ้งให้มันแห้งนะครับพี่น้อง หลังจากทิ้งมันแห้งแล้วก็จะใช้นี่ขูดนะครับขูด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 ออกนะครับ แล้วมันจะไม่มีรอยแตกรอยร้าวดูซิว่าผมสั่งซื้อมาจากเฟซเนี่ยน้ำยาโฆษณาทั้งหลายแหล่เนี่ยว่ามันจะดีจริงไหมหรือว่าแค่คำโม้คำโกหกนะครับ ผมคนหนึ่งนี้นะครับที่สั่งซื้อมาแล้วนะครับทดลองดูนะครับ อ่าหลังจากที่เราปะมันแห้งไปแล้วนะครับเราก็จะมาลอกออกนี้นะครับ ลอกออกมานะครับอ้าวมันก็เป็นฟิล์มอย่างนี้ เป็นฟิล์มเงี้ย แล้วก็ขูดนะครับ เหมือนกาวทอทาท่อน้ำ พี วี ซี เลยเว้ย นะ ปั๊บปั๊บปั๊บที่ของของเอามาติดยัง อ้าวว้าย ทำไมยังเป็นรอยเหมือนเดิมอ่ะ ร้าวเหมือนเดิม ไอ้รอยร้าวยังอยู่เหมือนเดิมน่ะ เห็นไหม เอ้ย เห็นไหม เห็นไหม แอลกอฮอล์เช็ดก่อน แอลกอฮอล์เช็ดก่อน ก็ล้างเหมือนเดิมไงมาโอ้ยตัวกูรอกนี่ ตัวกูรอกนี่ จากขูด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 แล้วมาดูแล้ว ตัวกูรอกนี่กูว่านี่ เอ้ยยังร้าวอยู่เหมือนเดิม ไม่เห็นมันจะหายไปไหนเลย เนี่ยร้าวเหมือนเดิมเนี่ยร้าวเหมือนเดิมเนี่ยในขอบก็ยังเหมือนเดิมเนี่ย
มั่วกว่าเดิมอีกต่างหาก
ตัวกันเด้อตัวใครกันสิดอกเฮ้ยกูสั่งซื้อในลาซาด้า สั่งซื้อในเฟซ
สั่งเฟซไม่ใช่เหรอ
เฟซ โกหก คนนะก็ตาย โอ้ย จะซื้อมาสั่งลองดู กูนึกว่ามันจะดีขึ้น กูสั่งซื้อมาร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้มาเนี้ยสองหลอดเก้าสิบเก้าไทยอยู่เนี้ย เนี่ยสองหลอดนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาท แล้วกูไปเปลี่ยนกระจกเนี้ยไอ้ฟิล์มกระจกเนี้ยมันแค่ร้อยร้อยร้อยห้าสิบบาท นะ กูเปลี่ยนร้อยห้าสิบบาทนี่หายเลยไม่มีรอยเลยตอนนี้กูซื้อมากูมาลองดู test ดูมันยังเหมือนเดิมแทนที่กระจกกูจะหายกูไม่หายกูไม่น่าจะซื้อมึงเลยเนี่ยกูน่าจะไปซื้อเปลี่ยนกระจกร้อยห้าสิบบาทกระจกแล้วโอ้โหโง่จริงกู ถ้าถ้าไม่ไม่โง่กูก็ไม่ฉลาดกูก็ลองโง่ดูแล้วที่หน้าทีหลังกูก็จะได้บอกคนนะว่าเขามาหลอกขายนะในเฟซในไลน์ทั้งหลายเลยเออไอ้ที่ขายอันเนี้ยไอ้น้ำยาทำกระจกแตกแล้วมันหายมันร้าวมันหายเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับ ลองด้วยตัวเองครับ ถ้าคนไหนว่าของสินค้าคุณหายดีจริง